สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาเหตุอาแอ๊ดเสียชีวิต รองเค้ามูลคดีเผยสาเหตุเสียชีวิต แอ๊ดสมบัติจากไปในวัย แปดสิบห้า ปี อารองเค้ามูลคดีเผยสาเหตุเสียชีวิต อาแอ๊ดสมบัติเมธานี นักแสดงรุ่นใหญ่ จากไปในวัย แปดสิบห้า ปี ทั้งๆที่ร่างกายยังแข็งแรง อีกหนึ่งข่าวที่กลายเป็นข่าวสุดช็อกของวงการบันเทิงไทยอย่างมาก เมื่อเพจ เฟซบุ๊ก ของรองเค้ามูลคดี ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก อาลัยต่อการจากไปของแอ๊ดสมบัติเมธานี นักแสดงรุ่นใหญ่ที่เสียชีวิตในวัย แปดสิบห้า ปี ซึ่งอารองระบุข้อความว่าขอให้พี่ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาร่วมไว้อาลัยต่อความสูญเสียนี้อย่างต่อเนื่อง สมบัติเมธานีเป็นอะไรเสียชีวิต อารองได้ระบุรายละเอียดอีกว่า ข่าวน่าเสียใจอย่างยิ่งกับการจากไปของพี่แอ๊ดสมบัติเมธานี เช้านี้ครับ รับไปเฉยๆครับ ขอให้พี่แอ๊ดสู่สุคติบนสวงสวรรค์ด้วยครับ ซึ่งนั่นทำให้สร้างความตกใจแก่แฟนคลับอย่างมาก เนื่องจากเมื่อช่วงต้นปี อาแอ๊ดยังดูแข็งแรง และสุขภาพดีอยู่เลย อีกทั้งยังออกมารับงานในวงการบันเทิงอีกด้วย สมบัติเมธานีเสียชีวิต สาเหตุสมบัติเมธานีเสียชีวิต โดยกองถ่ายโฆษณาหนึ่ง ได้เผยแพร่ภาพการทำงานร่วมกับพระเอกตลอดกาล สมบัติเมธานี ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า แม้ร่างกายในวัย แปดสิบห้า ไม่สามารถทำงานหนักมากได้ แต่ท่านก็ยังไหวและแข็งแรงมากๆ ซึ่งคุณแม่กาญจนาเมธานีภรรยาคู่บุญได้บอกว่า พ่อสมบัติเตรียมฟิตร่างกาย สอง สัปดาห์ จึงได้ภาพและการทำงานเป็นที่พอใจ พ่อสมบัติก็ยังทำงานได้ดี แต่ขอเตรียมร่างกายหน่อย และเวลาพูดกับท่านก็ส่งเสียงดังขึ้นอีกหน่อย สำหรับสมบัติเมธานีเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประจำปี สองห้าห้าเก้า ได้สร้างชื่อเสียงที่เป็นเกียรติประวัติให้วงการภาพยนตร์ ด้วยการทำให้ชาวต่างชาติรู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น ก็คือการที่สมบัติเมธานีได้สร้างตำนาน ถูกบันทึกชื่อลงใน Guinness Book World Record ว่าเป็นนักแสดงนำชายที่แสดงภาพยนตร์มากที่สุดในโลกถึง หกร้อยสิบเจ็ด เรื่อง การจากไปครั้งนี้ของอาแอ๊ดสมบัตินับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งของวงการบันเทิง ทางทีมข่าวทีนิวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเมธานีมาณที่นี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ